สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสไปลองชิมร้านยำร้านเด็ดนะคะ ร้านแซ่บซิ่งค่ะ เขาเตรียมทุกอย่างเป็นชุดชุดชุดเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็แยกน้ำยำให้เป็นขวดขวดค่ะ อย่างตามกล่องเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา สี่ร้อย ค่ะ กล่องใหญ่มีรวมทั้งหมดนะคะอย่างอันนี้นะคะเป็นรวมไข่ค่ะ ก็อยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เบ้อเร่อเลยค่ะ แต่ที่เราสั่งนี่นะคะ เราก็จะสั่งเป็นปูม้า เป็นกุ้งสด แล้วก็แซลมอนค่ะ กล่องละ หนึ่งร้อย บาทนี่ค่ะ หน้าตา ได้กุ้งประมาณ เก้า ตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นแซลมอน หนึ่งร้อย บาทค่ะ มีมะม่วง แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะเขาให้ผักให้ข้าวโพดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นน้ำยำค่ะ ได้ขวดใหญ่นะคะ เรียกว่าพอเทไปแบบน้ำยำฉ่ำๆเลยค่ะ
เลยกินเลยลูก
ตอนที่เราไปซื้อไม่สามารถบอกเปรี้ยวเค็มเผ็ดเผ็ดหวานอะไรได้นะคะ เพราะน้ำเขาทำเป็นขวดแล้ว เพราะฉะนั้นก็เอามาเทแล้วก็ยำเลยค่ะ
อืมแม่น มัน
เขาให้เลือกแค่ว่าจะเอาปลาร้าหรือไม่
ไม่
ตรงไหนชิมดิ
ปลาร้านะคะ แต่ที่เราชิมดูแล้วรสชาติอร่อยค่ะ รสชาตินัวกำลังดีค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านไปเจอก็ลองชิมดูนะคะ แซ่บอยู่ค่ะ